ครับวันนี้เรามาอยู่กับป้าใหญ่นะครับเกษตรกรปลูกข้าวจังหวัดกาญจนบุรี และตอนนี้เราอยู่กับป้าใหญ่นะครับที่ตำบลแสนตออำเภอท่ามะกาเพื่อมาติดตามผลการใช้ยาพลีทอร่าซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากทางอนามา ผลเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ
ปัญหาเรื่องหนอนกอ หนอนม้วนใบมารบกวน แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหาแล้วหลังจากใช้ยาตัวนี้แล้วไม่มีปัญหาไม่มีหนอนกอหนอนมารบกวนค่ะก็ไม่แพงและคุ้มค่าและค่านอนด้วย พีเทล่ามั่นใจเรื่องภัยหนอน
มั่นใจ ด้วยสูตรครีม ใช้ง่าย พ่นได้ทุกระยะถึงระยะออกรวง สามารถผสมกับฮอร์โมน อาหารเสริมได้ดี มั่นใจเรื่องภัยหนอนต้องพลีทอร่า